จากคลิปล่าสุดนะครับที่ผมเพิ่งทำไปครับว่ายางใหม่ต้องเป็นยางใหม่จริงเหรอจริงเหรอนะครับก็สมมติเราเปลี่ยนยางนะครับเราไปเปลี่ยนยางที่ร้านยางเนี่ยจะต้องเป็นยางใหม่ยางใหม่ๆปีใหม่ทั้งทั้งสี่เส้นจริงไหมปียี่สิบห้านะครับแล้วก็ มีขอโทษแล้วก็มีลูกค้าถามมาครับว่าที่ให้ผมที่ผมอ้างอิงในคลิปเนี่ยว่าให้ไปดูในช่องแอปแดงของ Bridgestone เนี่ยชื่อคลิปเนี่ยชื่อว่าอะไรนะครับแล้วก็ผมจะมาบอกนะครับว่าบริษัทไหนนะครับหรือบริษัทยางบริษัทไหนเป็นคนเริ่มริเริ่มการให้คนดูปียางนะครับซึ่งสมัยก่อน ตั้งแต่ตั้งนานแล้วจะไม่มีใครดูออกไม่มีใครรู้นะครับว่าปียางเนี่ยดูกันยังไงนะครับแต่มีบริษัทหนึ่งนะครับ ริเริ่มเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังกันนะครับว่า คลิปตัวนั้นอ่ะคลิปชื่อว่าอะไรแล้วก็บริษัทไหนเป็นบริษัทที่เริ่มที่จะเป็นคนบอกว่า ยางปียางดูกันยังไงนะครับ ตามมาครับ มาต่อกันเลยนะครับก็จากคลิปที่ผมให้ไปดูนะครับในช่องแอปแดงนะครับก็จะเป็นชื่อคลิปยางปีเก่าใช้ได้ไหมนะครับโดย Auto Right Thailand นะครับแล้วก็และ Bridgestone นะครับตรงนี้ลองเข้าไปดูนะครับในเนื้อความในคลิปประมาณความยาวไม่เกินห้านาทีหรือหกนาทีนะครับก็เป็นเรื่องของเขามีการ test ยางแบรนด์เดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันกับรถสามคันนะครับแต่ว่าปียางเนี่ยเป็นปียี่สิบ สิบเก้า สิบแปดนะครับแต่ว่าปิดปียางตอน test นะครับแล้วให้ผู้เชี่ยวชาญขับนะครับในถนนถนนตรงทางตรงโค้งแล้วก็มีการถนนเปียกด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็มาดูว่าที่ขับไปเนี่ยประสิทธิภาพของรถเนี่ยเป็นยังไงบ้างสำหรับยางสาม สาม สามปีตอนนั้นนะครับรุ่นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เฉลยท้ายคลิปปรากฏว่ายางที่ใช้ดีที่สุดก็คือปีสิบแปดนะครับไม่ใช่ว่าเป็นปีสองสิบนะครับเพราะตอนนั้นน่ะเขาเทสประมาณสี่ สี่ปีที่แล้วเพราะปีนี้ปีปีสองห้านะครับประมาณสี่ปีที่แล้วนะครับปีสองสิบแต่ว่ายางที่ใช้ดีที่สุดคือปีสิบแปดนะครับ แล้วก็มาต่อกันนะครับ บริษัทนะครับที่ให้ดูให้ความรู้เรื่องการดูปียางเนี่ยไม่ใช่บริษัทไหนไกลๆนะครับ ก็คือบริษัท เอ็ม แอล Michelin นี่เองนะครับอันดับหนึ่งของประเทศหรืออันดับหนึ่งของโลกนะครับถ้าเทียบเทียบแล้ว ปอนต่อปอนคือบริษัทนี้นะครับเพราะว่าเขาจะ ออกบอกวิธีการดูปียางตรงแก้มยางนะครับว่าดูยังไงนะครับแต่ว่าทางบริษัทเขาเนี่ยก็คือขายดีเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วตรงที่เขาไม่มีปัญหาเขาไม่ได้มามาสนใจตรงนี้นะครับแต่ว่าสมัยก่อนน่ะเมื่อประมาณย้อนไปมัดประมาณสักเกือบเกือบเจ็ดแปดปีที่แล้วหรือเกือบสิบปีที่ผมเป็นเซลล์ยางเซลล์ล้อเนี่ย สมัยก่อนนะเขาจะมานั่งดูปียางนะครับว่าปียางเนี่ยปียางอะไรนะครับขอให้เป็นยางใหม่นะครับแล้วก็ไม่เกินมันสองสามปีคือใช้ได้หมดนะครับไม่มีการซีเรียสเรื่องปียางแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ตอนนี้ดูปียางนะครับดูยันสัปดาห์ของยางว่าขอให้สัปดาห์ของยางทั้งสี่เส้นนะเท่ากัน ซึ่งมันเป็นไม่ได้นะครับมันอยู่ที่คนขนยางจากโรงงานนะครับฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเกินไปนะครับใช้ยางปีเก่าก็ได้นะครับได้ส่วนลดด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ